เพื่อนๆกำลังผจญภัยกันอยู่สินะครับ แต่ก็มีเกมเมอร์ไม่น้อยที่สงสัยว่าตัวละครในเกมตัวใดบ้างที่เก่งๆ น่าสะสมหรือหามาจัดไว้ในทีมสำหรับการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ วันนี้เราจึงพาเพื่อนๆทุกคนมาดูตัวละครเทพๆ ที่ใครมีต้องกอดไว้ให้แน่น หรืออยากจะหาตัวดีๆ ต้องมีตัวเหล่านี้เลย กับ 5 ตัวละครในเกม Genshin Impact ถ้าอยากเทพก็ต้องมี แล้วทีมจะโหดสุดๆ ก่อนเพื่อนๆไปรับชมกันขอฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย มากันในตัวแรก Diluc สาย DPS พ่อหนุ่มผมแดง Diluc ตัวละครตามเนื้อเรื่อง เจ้าของบาร์เหล้าที่มีเบื้องหลังที่น่าค้นหา ขนาดจีนรองหัวหน้ากองอัศวินยังต้องเรียกว่ารุ่นพี่ เป็นตัวละครที่ถูกจัดว่าเป็นหมายเลขหนึ่งในตอนนี้ สามารถทำ damage ได้อย่างโหดเหี้ยม ด้วย combo skill Sharing Onslaught ในการสร้าง damage ต่อเนื่องได้ถึง 3 ฮิตติดต่อกัน และยังมี cooldown เพียง 10 วินาที บอกเลยว่าไวจัดทำให้ตัวเขาสามารถสร้าง damage ได้อย่างรวดเร็วทำได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะตีกับบอส dungeon หรือ Abyss แต่สำหรับบทบาทในการผจญภัยอาจจะมีตัวที่ดีกว่า
He uses his elemental burst once his energy is full, followed by attacks enhanced by Blessing of Phoenix.
Fischl สาย support Fischl ตัวละครสาวสุดเนิร์ดที่ตัวละครมีลักษณะคล้ายๆกับการ์ตูนอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่ง เห็นแบบนี้ตัวเธอถูกจัดระดับให้เป็นตัวละครของ S tier เลย สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆคน แถมระดับอยู่เพียงแค่ 4 ดาวเท่านั้นเอง ทำให้การหาสะสมปลดล็อกพรสวรรค์ได้ง่ายกว่า 5 ดาวนั่นเอง ซึ่งลักษณะเด่นของตัวเธอคือการสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่อง ด้วย skill Night Treader เป็นการปล่อยนกสายฟ้าออกมา เพื่อสร้าง damage เป็น Elemental หรือติดสถานะไฟฟ้าด้วยนั่นเอง สามารถต่อ combo ได้ง่าย รวมไปถึงเมื่อ Night Treader หมดเวลา แล้วก็ยังจะใช้ Midnight Phantasmagoria ต่อได้เลย เพื่อใช้ skill ได้ต่อเนื่องและนานยิ่งขึ้น
引燃他们了，快用你的雷电！凡人也想借用昭告命运的圣裁之雷吗？
QiQi healer ตัว healer ที่สำคัญที่สุดและดีที่สุดแล้วในตอนนี้ขอยกให้กับ QiQi เด็กน้อยสุดน่ารักที่บอกว่าตัวเองเป็นซอมบี้ผีดิบที่ถูกเทพชุบขึ้นมา เป็นเนื้อเรื่องที่มอบมาให้เธอ skill หากินของเธอก็แน่นอน ตัวละครสาย heal ทำการรักษาตัวละครทั้งหมดภายในทีม เมื่อทำการโจมตีศัตรู ระหว่างใช้ skill นี้บอกเลยเป็น skill ที่จะทำให้เพื่อนๆตะลุยบอส dungeon หรือ Abyss ได้ง่ายมากๆ เพราะการกินยาบางครั้งมันไม่สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลา ดังนั้นใครอยากได้ healer เทพๆรีบหาไว้เลย
Orders given. Orders received. I Should have stayed indoors today.
Venti สาย support The God of Support ขอยกให้กับ
Teyvat is now free.
Venti เลยเทพแห่ง
A blessing left by the god of Anemo, they say.
สายลมที่จะเป็นตัวละครตู้พิเศษที่กำลังเปิดสุ่มกันในตอนนี้อยู่
1,000 years have passed since the god of Anemo left this land.
ซึ่งโอกาสที่จะได้รับ ค่อนข้างง่าย แต่ก็ต้องมีการลงทุนหน่อย โดย skill อย่าง Wise Grand Ot จะเป็นการดูดศัตรู
But to me, it has only been a half a with the power of Anemo.
ทั้งหมดบริเวณ skill มารวมกันเป็นจุดเดียวซึ่งเป็นจุดขายของ
Venti can battle with ease in almost any environment.
skill ธาตุลมอยู่ แล้วประกอบกับ Skyward Sonnet ที่จะสร้างลมบินบน
His versatile attack style and his ability to launch enemies with his elemental skill allow for a high amount of mobility in battle.
ฟ้าได้เลย โดยไม่ต้องหาแหล่งเกิดลม เป็นลักษณะเด่นที่ใช้ในการผจญภัยได้ ดี
His unique elemental burst can pull together nearby enemies, making him a strategic character who can both deal damage and control the battlefield.
Xiangling สาย DPS กึ่ง support ตัวละครแจกฟรีที่ดีมากๆ Xiangling เธอเป็นกุ๊กทำอาหารคนจีน ที่มีความสามารถเด่นของเธอ Pyronado ท่าไม้ตายที่สร้าง damage ได้รอบๆตัว ได้ต่อเนื่องถึง 10 วินาทีเลยทีเดียว แล้วถ้าเรา build damage ได้ดี สามารถเป็น damage หลักได้อีกด้วย combo ง่าย ใช้งานได้หลากหลาย แถมที่สำคัญหาง่ายด้วยนั่นเอง ดังนั้นแล้วใครที่อยากได้ตัว support กึ่ง damage สลับลงมาได้บ่อยๆ แนะนำน้อง Xiangling เลย คุณภาพเกินราคา4ดาวจริงๆสำหรับตัวละครตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 5 ตัวละครใน Genshin Impact ที่อยากเทพก็ต้องมี แล้วทีมจะโหดสุดๆ และลองคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวละครสุดโปรดของเพื่อนๆกันบ้างในตอนนี้ ก่อนจากกันไปขอฝาก1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ